ขอบคุณมากๆที่ถ่ายรูปแล้วก็ ว้าย บอสเสาบอสเสาแจ็คเทีย ผมขอบคุณคุณมากๆเลยนะที่บอกทางผมด้วยแล้วก็ถ่ายรูปกับผมด้วยเดี๋ยวถ้างั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ
ขอให้คุณเดินทางปลอดภัยนะ มีความสุขกับที่เมืองโอซาก้านะ
ครับ
อ่าแล้วเจอกัน ไปครับ
เอา
ขั้นดากว่ะ
<laughs> อ่า เอา เงินหายสวย เอ่อ เบิดรอแล้วกู เอ่อ โทษนะคุณ